ชิงิรุ
อ่า <laughs>
แล้วท่านพ่อล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกกระหม่อมพระองค์สบายดี
ท่านหัวหน้าใหญ่ ขืนเป็นอยู่อย่างนี้มนุษย์จักรกลของเราคงไม่มีทางชนะมันได้แน่ แต่ยังไม่มีใครที่จะสามารถ กำจัดคาเมนไรเดอร์สตรองเกอร์ได้เลยนะครับท่าน
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงไปหรอกไททัน เราต้องเอาชนะคาเมนไรเดอร์สตรองเกอร์ได้แน่ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเร่งสร้างมนุษย์จักรกลที่แข็งแกร่งที่สุดของแบล็กซาตานอยู่ แล้ววันที่จะเสร็จสมบูรณ์ก็อีกไม่นานแล้วด้วย
มนุษย์จักรกลที่แข็งแกร่งสุดของแบล็กซาตานเลยครับ
ถูกแล้วไททัน จงรอจนกว่าจะถึงเวลานั้นเวลาแห่งชัยชนะของแบล็กซาตานเรายังไงล่ะ
ท่านหัวหน้าใหญ่
มนุษย์จักรกลที่แกร่งที่สุดของแบล็กซาตาน ที่หัวหน้าใหญ่แบล็กซาตานพูดถึงนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะ